มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินก็จะมาบอกนะครับเคล็ดลับพิเศษเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Honda นะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda Civic Honda City Honda Jazz Honda Accord นะครับซึ่งอันเดิมรุ่นนี้ตั้งแต่ปี 2007 ขึ้นมาถึง 2010 กว่าเนี่ยนะครับ รีโมทก็จะเป็นแบบลักษณะก็คือก้านตรง 2 ปุ่ม 3 ปุ่มแล้วแต่รุ่นนะครับ ซึ่งพอใช้ไปสักระยะหนึ่ง3ถึง4ถึง5ปีแล้วแต่ว่าใครใช้หนักใช้เบานะครับ บิดก็จะมี อาการแตกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก้านจะหลุดออกจาก ตัวกรอบนี่นะครับ บางคนลูกค้าเข้ามาก็บอกว่าน้องเปลี่ยนกรอบของ Honda หน่อยนะครับ เปลี่ยนเฉพาะกรอบได้ไหมนะครับ เราก็อธิบายว่าเปลี่ยนเฉพาะกรอบได้แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงแค่ไปสวมไว้นะครับ ซึ่ง เดิมทีของศูนย์เนี่ยครับจะหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกัน เราจะไม่สามารถแยกตัวนี้ออกจากพลาสติกตรงนี้ได้นะครับ เราก็เลยเชียร์ในลักษณะว่าถ้าอยากจะให้ทนนะครับก็คือแนะนำให้เป็นใช้แบบพับนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะเป็นลักษณะก็คือพับเก็บได้ pop up ขึ้นลงได้นะครับ และไอตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ยึดด้วยตัวสลักนะครับสปริงนะครับ มีความแข็งแรงนะครับในการใช้งานนะครับ เปลี่ยนทีเดียวคุ้มกว่านะครับ เพราะ Honda เนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบนี้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าใครจะใช้ดีระมัดระวังขนาดไหนก็ แล้วแต่นะครับ ถึงอายุมันนะครับ ก็จะแตกหรือหักแบบนี้ทุกคันนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าอยากแบบเปลี่ยนแล้วทนๆนะครับเพิ่มตังค์นิดหน่อยจะได้แบบพับนะครับ สวยงามแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากสำหรับคนที่ใช้ Honda ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดรีโมทตัวโมดูลตัวนี้แยกออกจากกุญแจหักกลางทางนะ คุณจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ บางคนเอาก้านไปสตาร์ทนี่นะครับ บิดรถเงียบนะครับ เนื่องจากว่าระบบ Immobilizer มันไม่ได้อยู่ที่โมดูลไม่อยู่ในกรอบนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกุญแจ Honda นะครับ ก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับกุญแจเนาะทำเพิ่มทำหายลืมได้หมดนะครับ ขอบคุณครับมาติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ นี่เลย นะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ